เอายก วิ่ง
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
พี่น้องเห็นแล้วว่าสิมายกกระด้ง
เห็นกระดุ้งแล้วรู้แล้ว
บ่อนหนองเก่าที่เราเคยมาจ้า
ไม่ได้มัน ถึงเติบละมา
นานเลยแหละนี่เลยพี่น้องมาถึงกับปลา
รุ่นกัน
มาเบิ่งกันเราบ่ได้มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับน้ำขึ้นขนาดเลยพี่น้อง น้ำขึ้นน้ำขึ้น
เหยื่อของเรามือนี่พี่น้องขนมปังฟาร์มเฮาเลย
น้ำปัง
ฟาร์มเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สดๆจากเตา สติ๊ก จุ่มน้ำก่อน
เคนจะไปตั้งกันเด้อ
จุ่มน้ำก่อน
โอ้
เหยื่อ ผู้เทื่อเขาใส่ ลำเนาะแต่รอบนี้เขาจะใส่ขนมปังฟาร์มเฮา มาเบิ่ง
เอาเปียกๆเลยสติ๊ก
เอาเปียกๆเลยมันบ่
เปียกแล้ว
ระหว่างขนมปังกับ ลำนี่ อันใดสีปลาสิมากินกว่ากัน
โอ้โยนออกไปก็ได้ เกือบเลย
เกือบเลยอ่ะพี่น้องรอเหยื่อเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า มาพี่น้อง สักพักแหละประมาณสองนาที
มันรุ่นบาทแรกกัน
ไม่ได้มานานเลย อู้ ป๊าด คือเกา น่ะพี่น้อง ขาวจากภาค
หลายคือเก่า
คือเกาคือเกา เอา ตักได้บ่
ได้จ้ะ มันดี
บาทแรกบาทแรก
อ่าพูดเนาะ บาทแรกให้หมาน
บักหลายหนึ่ง อ่ะรุ่นบาทต่อไปจ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อ ให้อาหาร เกลือเหยื่อเพิ่นสักหน่อยแล้วจ้ะ เอายก วิ่ง ขาวจากภาคคือเก่า เนี่ย บาทละโลบาทละโล
บาทละโล
อ่ะให้บอกเคนตักก่อนจ้ะมาลุ้นบาทต่อไปเนาะ บอกเคนลองย้ายมุมจ้ะพี่น้อง นี่ สองบาทแรกของเรา เกือบครึ่งคุครึ่งถังแล้วจ้ะ เท่าที่สาวติ๊กสังเกตมือเนี่ยค่ะบุสู่ลำพี่น้องขนมปังเนี่ยค่ะลำสิมาปลาสิเข่าหลายกว่าน้องบอกเคนเนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวสาวติ๊กจะเอาถังตามบอกเคนไป สองบาทแรก โอ้ยโหจนดำมันเกาะตามโขนไม้นี่ เห็นบ่พี่น้อง ปลาขี้เดิดปลากระดี มีปลากระเดิดปลากระดีแล้วก็ปลาดุกหนองนี่ค่ะบ่มีปลาอื่นเลย แต่ที่แน่ๆค่ะมันมีปลาดุกใหญ่หนึ่งตัว ที่เวลามันขึ้นน้ำนี่พี่น้องเอ้ยเราติ๊กเราว่าจระเข้ น้ำวนแบบบึ้มเลย เจ้าวังเจ้าวัง ถ้าบ่สูบย่านกินมันบ่ได้เบิ่งแล้ว
กินบ่ได้
เนาะ
สูบก็กินบ่ได้มันอยู่ในตอ ตอ
มันแห้งแล้วมันต้องกินได้เหรอเบาเคน
ตอมันหลายยกตอบ่รอดนี่นะ
อ๋อโอ้เบาเคนวางไว้ใส่มันชัน
มันหลายชั้น
ถังนี่อ่ะพี่น้องสติ๊กหาบ่อนวางถังก็จะ มาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง ย้ายมุม แม่ ตัวใหญ่บ่เคน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มุมนี่
โอ้
หลายคือเก่ามุมใดกะ ระวังเด้อระวังเด้อ ตกน้ำตามเด้อถังเฮา
เนาะ
เด้
บัดโลละโลเลย
<laughs> โอเคโอเคบอกกระดุกกระดิก โอเคเลื่อนอีกแล้ว
ติ๊กติ๊ก
ย้ายที่เรื่อยๆ แต่เท่าที่สังเกต ต้องลำ เท่านั้น
โอ้
บ่ลำก็ตอนประเดกเนาะพี่น้องเนาะมันโยนลงเป็นเหยื่อ มาเดี๋ยวรุ่นบาทต่อไปกันจ้า มารุ่นกันต่อจ้ะพี่น้อง ปาด จากภาค เด นะ บาทละถ้วยบาทละโล อ่ะ
นั่นตักให้เปล่าเคแน่
เดี๋ยวตักให้เบาเคนตักปลาก่อนจ้า มาจ้ะพี่น้อง รุ่นกันอีก หลายคือเก่า คันกุ้งคือเก่าทุกบาทจ้ะ
พลาดเลย
บ่พลาดเลย
ไป
โอเค
เนี่ยเราจะเอาไปใส่ถังทางพูน
ตักปลา <laughs> มันมาบ่ได้พี่น้องทางนี้มันสั้น
มันชัน
เอาถังมานำบ่ได้จ้ะ พี่น้องจ้า เท่าที่สังเกตปลารอบนี้บอกเคนว่าน้ำมันเพิ่มมัน เลยมีอาณาเขตหาอยู่หากินได้หลายจ้ะมันบ่ค่อยอยากมาผู้ปลาดุกกะมุมผู้ยุบจับยุบจับอยู่ผู้ บวกกับเหยื่อของเรามื้อนี้เป็นขนมปังปลาบ่มักกินปานใดปลากีเดิดนี่ค่ะ นี่เด้ ไปไปมามาเลยล่อปลากีเดิดหรือปลากระดีเนี่ยบ่มากินเหยื่อแล้วจ้ะ ทุกทีนะครับเป็นลำเนี่ยเพิ่นจะมาดำเป็นแผ่นเลย โอ้ยอันส่วนปลาดุกผู้ ผู้ เห็นบ่พี่น้อง ยับยุบยับอยู่ผู้ เด็เด็มันขึ้นอยู่ค่ะเป็นฝูงเลย มิดน้ำบ่เคนเนาะบ่ค่อยอยากหลายเนาะ
มี
ย้ายที่กลับมาที่เดิมแล้วจ้ะ โรยเหยื่อเลยปกติมันจะขึ้นมาดำเต็มยอเต็มสะดุ้งเขาเลย แต่นี่ บ่ปานใดมือนี่ผู้
มันกระจายน้ำปลา
เหยื่อลอยไปปลายังบ่กินเลย
มาดิ เต็มเลยมันอยู่ในป่าผักบุ้งหมดละ
เนาะ
น้ำท่วมป่าเลย น้ำท่วมป่า
แล้วก็บวกกับเหยื่อของเฮานำแหละ
แม่นแต่ก็บอก
แสดงว่าปลานี่หัน บอกกินขนมปัง <laughs> บอกอินเตอร์
มักหำ
มักหำหรือปลาแดกไปเลยแบบนี้ อ่ะบอกเคนได้หน่อยได้หลายสำใดก็ยกแล้วก็เมื่อเนาะ
ว้าย
ถือก็ถือว่าได้อยากได้กินอยู่จ้ะ รอสักพักเลย นี่ขนมปังบ่มี หุยประวัติศาสตร์ <laughs>
บ่อยากเพิ่นว่าเอ้ยแต่บ่ได้ผิดหวังเด้อในถังนี่ พอได้ครัวอยู่เบ้อนี่
พอได้เอ็ดอยู่ดอกพอละได้ครึ่งถังจ้ะ ได้ครึ่งถังก็สิพากันเมื่อแล้วเอามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆดู บ่นับเด้อบาทนี้เด้อ
เพื่อ เพื่อเฮ็ดอีก
ดี
ตัวใหญ่แต่ว่ารอบนี้ตัวงามๆ
นี่จ้ะ ได้ครึ่งถัง เอามือใหม่เฮามาใหม่เฮาต้องเป็นลำแล้วบ่เคนเด้อบัดนี้ ขนมปังบ่พลาดเนาะ ได้ครึ่งถังจ้ะพี่น้องตัวใหญ่รอบนี้ดี
ตัวพอดีตากแดด
มันคงมีส่วนตรงที่ว่าน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
แล้วปลามันมีที่หาอยู่หากินเพิ่มเนาะ
นี่
บอกเคนว่าไปอยู่ตามป่าหญ้าแบบพี่น้อง
มาเขียนเกลือปลาหมดเลยได้นี่
เลย เกลือรส แล้วก็ มันไปกินใบไม้เน่าบอกบอกเคน
แม่นแม่
หญ้าหญ้าเปื่อยผักบุ้งเปื่อยแบบนั้นแหละเนาะมันก็ไปตอดกินมันก็มันก็เอ็ดให้ปลาตัวใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น
แม่น
ปลายังหลายคือเก่าจ้ะแต่สติ๊กว่าน่าจะเกี่ยวกับเหยื่อ พี่น้องเบิ่งขนาดขนมปังโยนให้นี่
มีอยู่ปลาดุกขึ้นมากิน
ปลาดุกบ่ อ๋อรอให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
จะได้อ้วนๆ
จะได้อ้วนๆ
ปลามันหลายโพด
เวลาเรามาทุกครั้งกับ
เฮ้ยดิเฮ้ยดิเฮ้ยดิปลาดุกตอด
ปลาดุกนี่บ่เข้าสะดุ้งหรือเข้ายอเด้อฉลาดขนาด
บ่เข้าบ่เข้า เฮ้ยดิปลาดุกขึ้น
นี่ ผู้ปลาดุกผู้บุมบัมบุมบัมอยู่ผู้แม่นแล้วจ้ะ ขึ้นอยู่ผู้ เดินไป เดินไปขนมปังหมดอายุเลยเด้อจ้ะ นี่ปลามา
น่า
ปลาดุกได้ฮะเนาะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อุ้ย
เออ
มาตอดเหยื่อ
ให้อยู่หากินเขาก็ เหลือเขาก็หว่านให้เพิ่นเลย
แม่น
เทื่อหน้าเขาก็มาหากินคือเก่า
มันก็จะได้ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
อันเด็กพวกเริ่มมาเกาะแผ่นขนมปังแล้ว
เพราะว่าอาหารปลามันหลายกว่าอาหารในบ่อ
แม่น
แม่น
เป็นอย่างมันคือโตบ่ใหญ่ฮะไว้ง่ายกับพื้นที่อาหารหน่อยเนาะ
ครับ
ปลาเลยผัดหลายโพดแบบนี้แต่ก็ยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้องบ่ผิดหวังคือเก่าอันนี้จักบาทสี่บาทบ่
นี่คือเก่า นี่ดิ สี่บาทครึ่งถัง
ครึ่งถังนี่ดิ
โอ้ย
เอาเอา
พอได้เฮ็ดยาเฮ็ดกินคือเก่าบ่ผิดหวังครับ
ชำนี่แหละพอดีบอกเคนถ้าหลายกว่านี้แล้วโอ้ยเห็ด
<laughs> มันสิบ่มีเวลาได้เฮ็ดอย่างอื่น
เนาะบ่ต้องไปใส่แหละถ้าเอาเต็มถังคือคู่เทื่อค่ะ
<laughs> นะครับ ทำนั่งทำแต่ปลาครึ่งวันแหละ
แม่นเพราะว่าทำกันเด็กๆก็เรียนออนไลน์แบบนี้ต้องทำกันสองสามเสน้องอิ๋ว
เพื่อเสร็จ ครับก็ทำตรงนี้ ครับผม
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเด้อพี่น้องนี่เพื่อแล้วนี่ค่ะ
เอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ
มันเป็นพันๆโตเด้อเห็นมันแบบนั้นนะ <laughs> ไปพาพี่น้องเมือจ้ะได้แนวใหญ่แนวกินละ
เอา เอา ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกลับบ้าน